สวัสดีครับผมสวัสดี นานาทุกท่านครับผมแล้วก็ นานาที่เพิ่งกำลังเข้ามาชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกครับผมก็วันนี้พานานาทุกคน มาตกปลาแถวแม่โจ้ครับผมชื่อว่าบ่อพัฒนาทรายแก้วนะครับผม ถ้าพิมพ์คำว่าพัฒนาทรายแก้วเนี่ยมันจะปักหมุดมาให้เลยครับผม ก็ วันนี้ มาตกแบบอ่า uebaritonton ครับผมส่งตะขอสายเมนแปดปอนด์ชิงหน้าแปดปอนด์ครับผม ขอจินุ ขอจินุเบอร์ เบอร์สามครับผม ก็ทุ่น เนี่ยครับผม วันนี้ใช้ แปดมิลครับผม ไดมิเตอร์แปดมิลครับผมห่างสิบสองข้อสีครับผม ก็มาลองดูครับว่ามันอาการเป็นไงครับแต่ แต่ชุดนี้กินตะกั่วไปเยอะครับผม สิบบวกบวก ประมาณสิบบวกบวกครับผมเบอร์สิบห้านะครับผม เหยื่อ ก็เหยื่อที่ใช้เอานี่ก่อนนี่นะครับผมเหยื่อนิลมังกรนะครับผมก็ได้พ่องมาได้พ่องครับผมก็ เดี๋ยวเขาไป ดูนะนะที่มากับผมวันนี้ครับผมวันนี้มาหลายท่านแล้วผมก็ยังเงียบๆกันอยู่ครับผม มี น้ำมดน้ำแม็กน้านุแล้วก็น้ากล้องครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปทักทายนานาเพื่อนดีกว่าผมว่าเพื่อนเล่นระยะระยะไหนห้องครับผมอะไรครับโอเคครับมาดู ท่านแรกครับ น้าแม็กครับผม ที่มาร่วมทริป
สวัสดีครับผม วันนี้ ก็จัดทริปมาบากันมาเชื่อนะครับ อย่างทริปที่แล้วผมบอกเอาไปโดนที่ห้องใครครับหนอ แต่วันนั้น อาจจะเป็นผม แต่วันนี้บัดใจผมแน่นอนครับ
ดาว
วันนี้ก็ สี่ห้าครับไม่ตาย
สี่ห้าไม่ตาย
ครับผม
ฟางแขนมาดีครับวันนี้ <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวไปดูท่านต่อไปครับผม อันนี้น้ำมดครับผม
ครับสวัสดีครับผม วันนี้ไม่รู้จะมาโดนเชือดหรือเปล่าครับวันนี้เราทำเขาไปเยอะครับผม
วันนี้
แต่แต่ต้องดูครับว่า
<laughs>
รอผลตอนจบเกมครับผม วันนี้เล่นระยะสี่ห้าครับผมไม่ตายเหมือนกันครับครับผม
ครับ ไม่ตายโอ้โหไม่ตายเหมือนกันนะครับผม
ไม่ตายอยู่ข้างกายกันเลย
<laughs> โอเคครับเดี๋ยวไปดูเอ็มท่านครับผม
<laughs>
ครับผมนี่นานุครับผม
สวัสดีครับ วันนี้มาแก้แค้นครับ ผมโดนเยอะครับ
<laughs>
วันนี้
มี
วันนี้ต้องมาแก้แค้นแล้วครับ
มีแต่คนมาแก้แค้นกันครับผม
ครับ
<laughs>
ที่ที่แล้วโดนไปเยอะเหมือนกันครับ วันนี้ต้องมาแก้แค้นครับ มันหมานครับ
หวานหวานอันนี้เล่นระยะไหนครับ
อ่าสองเจ็ดไปตายครับ
สองเจ็ดไม่ตายก่อนโอ้ไม่ตายสามแล้วครับผม
ครับผม ครับเดี๋ยวยืดยืดยืดออกแน่นอนครับ
ยืด โอเคครับผม
ครับผม
ครับครับผม
ครับสวัสดีครับ
แล้วก็เดี๋ยวไปดูอีกท่านหนึ่งครับผมอันนี้เพิ่งมาทริปแรกครับนักกล้องครับผม
สวัสดีครับ อยากจะลองกับหลิวเชียงใหม่ครับว่า จะโหดร้ายสักแค่ไหนอะ
<laughs>
อยากรู้ครับ
โอเคครับผมนักกล้องเล่นอะไรครับวันนี้
เล่นขูดตะลิ่งครับสองเจ็ดครับ
อ๋อขุดตลิ่งสองเจ็ด
สองเจ็ดสามหกครับ
โอเคครับผม วันนี้ คิดว่า จะผ่านไปได้ไหมครับ
น่าจะรอดนะครับ
<laughs> โอเคครับผมก็ตอนนี้ก็เงียบๆกันแล้วผม เดี๋ยว ไปดูบรรยากาศรอบๆบ่อครับผมพัฒนาทรายแก้วมีน้ามาหนึ่งคนครับผมแต่ตอนเนี้ย ทั้งบ่อมีอยู่หก เจ็ดคนครับหกคน โอเคครับผมก็ ตังปุ้น ใต้ต้นโพนะครับผมก็พอมีลุ้นนะครับผมก็ฝั่งปุ้นแต่น้ำมันขึ้นเยอะครับผม จะตกได้สองบ่อนะครับผม บ่อที่ผมนั่งนี่แหละกับบ่อที่ทางเข้าครับผมที่ดินขาวๆเนาะ ก็ตอนนี้ทุกคนก็ เงียบๆกันอยู่ครับผมยังไม่ได้ลงครับผม <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปลุ้นกันยาวๆแล้วครับผม แต่ของผมเนี่ยผมจะเปลี่ยนเหยื่อเรื่อยๆครับถอยเหยื่อเรื่อยๆครับถ้ามันมีอาการ ก็ต้องกลัวเปลืองเหยื่อครับเพราะว่าผมไม่ได้อ่อยครับผม <laughs> อ่อยในตัวเลย ตัวนี้ สองแบบครับติดผงกับ เม็ดครับผม ติดผงนี่ไว้อ่อยครับผม แล้วก็เม็ดนี่ไว้เก็บโต๊ะครับ นี่สุดสายครับผม ก็ วางคันเลย ว่ามันจะได้ระดับที่เขาตั้งไว้ก่อน โอ้เลยไปเยอะครับแต่ก็ เดี๋ยวค่อยปรับเอาครับผมแค่ผม <laughs> หมดมาครับ ปล่อย
โดนแล้ว โดนแล้ว
โอ้
เรียบร้อย
สวิงอะ
ต้องวิ่งไม่ประกอบด้วย
ได้ยังได้ไหมได้ยัง
โอ้ใครมาเข้ามาเว้ยวันนี้
โอ้ เว้ย
เขามาเขามา
ขอบคุณครับ
โอ้โห
เขามาเขามาวันนี้
ผมมาแล้ววันนี้
ไป
วันนี้เขามา
กันไปกัน
ดูครับดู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 
ครับ นี่
เขามาเขามา
บิ๊ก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 
เบอร์
เอาแล้ว
โหลดแล้ว มาแล้วปลาเล็ก
เราเราล่ะเรา
โอ้ย
อยู่ไม่ได้แล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว
เหาเริ่มกินแล้วคันหัว
ปันหัวแล้วดีไม่ดีหัวร้อนอีก
โอ้ย
เบอร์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 
โอ้
เขามาแล้ว
ผ่าไหม
เข้าพอดีเลย
ฮะ
เนื้อ
ดีนะมดครับผม เนี่ยเนี่ย โอ้โห
โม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 
เขามีอาการทุกคนเลยยกเว้นเรา
บอกให้สี่ห้า
เยี่ยมเลยครับ
นี่ครับผม บิ๊กบิ๊กโอ้
โอ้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 
อย่านะ
น้ำหมดนะ
อะไรละเก็บเข้ากระชังก่อนนะครับไม่โชว์แล้ว
เรื่องน้ำไม่นับนะ
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วเก็บเข้าก่อน
เรื่องเรื่องน้ำนี่ไม่นับนะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โอเคครับผมนามดไปละหนึ่งแต้ม หลอดปามแล้ว
เหลือแต่เรา
เหลือแต่เราครับผมโอเคครับลุ้นต่อไปครับ
ไหลโลนะน่ะ
อุ้ย
เฮ้ยเข้ามา
อ่า
นั่งทับอะไรปะเนี่ย
เอาแล้ว
ไม่เป็นไรยังมีเพื่อนอีกสองคน
ยังมีสามยังมีสาม รวมเราด้วยยังมีสามอยู่
โอ้โห
สามนิ้วพอดี
สามนิ้วพอดี สามนิ้วพอดี เดี๋ยวค้างเลย
นะแม็ก จะเข้าอีหลอบเดิมอีกแล้วนะแม็ก
ใจเย็น
ไงเป็นไง
จะมาอีหลอบเดิมอีกแล้ว
เครื่องดีเซล เริ่มร้อนแล้ว เริ่มร้อนมันเริ่มร้อนแล้วเนี่ย
สองเจ็ดใจไม่นิ่งอยู่ยากนะบอกไว้ก่อน
ยาก
สามนิ้วพอดีเหรอ
น่าจะสองนิ้วนะโดนอย่างเงี้ยนะ แต่ไอ้ยิกยิกผมว่าน่าจะเป็นพวกปลาขาวนี่ด้วยนะผมว่า
ขาว
เห็นแน่
ได้ได้ได้
เรามาเล่นๆชิวๆแต่หน้าดำเนี่ยมันไม่ชิวมันจริงนะ
มาเล่นๆแต่หน้าดำ
นี
เอาอีกแล้ว
่
เฮ้ยสามนิ้วอีกแล้ว
โอ้ย
เฮ้
รอเลย
อันนี้ไม่เท่าไร ไม่เท่าไร
มาแล้ว
อันนี้เรารู้แล้วว่าเขานำ ริมนู่นแหละ
เตรียมตัวเตรียมใจ เดี๋ยวเดี๋ยวมองก่อนชิวชิวชิวหมวกกันน็อกใครใส่ใส่บ้างนะ
ของผมก็ใส
อ้า ว
ใสปิ้งเลย
โหออกไปไม่ติดไฟแดงกันสักคนเลยเนี่ย
มาแล้ว แตกตึกเลย ปลาซิว ตอนนี้สรุปผลครับผม <laughs> แม็กยังศูนย์แต้มครับน้ำมดหนึ่งแต้มครับผม ผมสองแต้มครับ นนุ ศูนย์แต้มครับ ตากล้องศูนย์แต้มครับ <laughs> โอเคครับผม มีลุ้นยังมีลุ้นครับ เดี๋ยวว่ากันใหม่ครับผม ตอนนี้ก็ สองโมงแล้วผม เดี๋ยว ปิดคลิปก่อนครับผมวันนี้ คิดว่ามันหมดกินแล้วครับผม น้ำมด ได้ไปหนึ่งแต้มครับผมผมได้ไปสามแต้ม น้ากล้องได้ไปหนึ่งแต้มครับผมมีน้าแม็ก ได้มาหนึ่งแต้มน้านุหนึ่งแต้มแต่ว่า มาถึงไซส์ที่ว่าเขาเล่นกันนะครับผมไซส์สามนิ้วขึ้นนะครับผม ปากันทริปหน้าครับ ว่าจะไปตกปลาที่ไหน ติดตามไว้ครับผม ก็เดี๋ยวผม กับนานะทั้งสี่คน ก็จะลาก่อนครับผม นี่ครับผมสวัสดีครับ โอเคครับผมเดี๋ยวน้าแม็ก น้าแม็กก็ วันนี้ เดี๋ยวจะพาไปเชือดแหมครับ
เดี๋ยวรู้เรื่องครับ
<laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวน้าแม็กลา เอฟ ซี ครับผม
ดีครับผม
ครับผมน้ำมดครับผม
รอดป่ามรอดหน้าดำครับผม นะผู้ท้าผู้ท้าผู้ท้าครับผม แหม
เดี๋ยว
สุดท้ายเป็นไงครับโดนเหมือนเดิม
เดี๋ยวน่าจะไป เล่นต่อก่อน
เล่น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 ครับผมเล่นต่อครับ นี่นี่นี่เจ้าเก่าเจ้าเดิมสามคลิปแล้วนะเนี่ย <laughs> สามคลิปแล้วเนี่ย แบ่งผมมั่งดิพี่
แย่ครับ
ฮะแบ่งผมมั่งแบ่งผมมั่งสักข้าง
เดี๋ยวจัดเดี๋ยวจัด
ไอ
โอเคครับผม้วันนี้
ครับสวัสดีครับ
นานุโดนเห็นแล้วครับผมวันนี้ครับ
โดนอีกแล้วครับวันนี้เรียบร้อย
<laughs>
โดนทุกคลิป
แน่นอน
อันนี้ น้องใหม่ในทีมครับผมนักกล้องครับ
ครับ ครับ
<laughs> วันนี้นักกล้อง
สบายครับวันนี้
นักกล้องรอดครับวันนี้
ได้สองแต้มครับ
ได้สองแต้มอยู่
ไม่ได้เชื่อผมหรอก
<laughs> โอเคครับผมบรรยากาศรอบๆเดี๋ยวนี้ครับผม เสียดาย มันก็ น้ำมันเยอะครับผมค่อนข้างกินยากหน่อย โอเคครับผมเดี๋ยวเราปะกันทริปหน้าครับผมว่าจะไปตกปลาที่ไหนโอเคนะผม อ่า
ครับผม
<laughs>